สนับสนุนโดยบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด ช่วงคิดรอบรู้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ
Worldwidekids ค่ะใช่แล้วค่ะเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะหลายๆคนก็กำลังกินทานข้าวกันอยู่ใช่ไหมนะคะทานให้อร่อยนะคะและอย่าลืมเปิดมาดูรายการของเราด้วยนะคะยี่หวา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะหลายคนก็ทานข้าวกันอยู่ใช่ไหมนะคะแต่ข่าวของน้ำทองค่ะวันนี้ก็เกี่ยวกับข้าวเหมือนกันค่ะแต่จะไม่ใช่คนมาเสิร์ฟอาหารค่ะแต่จะเป็นหุ่นยนต์มาเสิร์ฟอาหารอ่ะมันจะเก๋เลิศขนาดไหนยี่หวาอยากจะทราบไหมล่ะคะ
อย่าค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะที่นี่นะคะคือประเทศจีนค่ะตอนนี้นะคะเขา work มากเลยนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะเขานะคะได้มีการนำเอาหุ่นยนต์นะคะมาเสิร์ฟอาหาร เจ๋งไหมล่ะคะยี่หวา
เจ๋งมากเลยค่ะน้ำทอง
รวมทั้งรับออเดอร์ต่างๆนะคะและทำอาหารเองได้ด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนค่ะที่ภัตตาคารจีนฮาบินนะคะซึ่งเป็นร้านอาหารจีนที่ได้นำเอาหุ่นยนต์มาช่วยทำอาหารอย่างง่ายๆสบายๆมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะและคอยรับเมนูนะคะทำอาหารอย่างง่ายๆเสิร์ฟอาหารตามโต๊ะต่างๆแต่มันก็จะมีเส้นทางการเดินของมันนะคะตามโปรแกรมที่คนเนี่ยเขาได้ตั้งเอาไว้
ค่ะ อ
นะคะเรียกว่าคนเราเนี่ยอาจจะถึงขั้นตกงานกันเลยทีเดียวนะคะยี่หวาเพราะมันเนี่ยทำได้ดีและตรงเวลาการเสิร์ฟอีกนะคะยี่หวา
ื ม ใช่ค่ะ โอ้โหน้ำทองทันสมัยมากๆแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ
โอ้โห ใช่ค่ะ ประเทศจีนเนี่ยเขามีอะไรเจ๋งๆเยอะมากเลยนะคะยี่หวา
ใช่ค่ะ
โอ้โห ค่ะสุดยอดมาก โห
อื้อหือ
นะคะ
ทันสมัยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะไม่ต้องใช้คนให้เปลืองแรงงานนะคะ
เปลืองแรงงานนะคะโอ้โห
ค่ะ ก็คือหน้าตาภายในร้านนะคะ โหแหมเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยประเทศไทยของเราน่าจะเอามาทำบ้านนะคะยี่หวา
ใช่ค่ะนับทองเนี่ยก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาฟังข่าวของยี่หว่ากันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของอาหารการกินกันบ้างดีกว่านะคะเช้าๆแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนนะคะ
ค่ะ
ที่อยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานอาหารที่เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ
ค่ะ
พร้อมทั้งได้ไปเที่ยวในตัวด้วยนะคะ
อือหือ
ต้องไปที่นี่เลยค่ะ นั่นก็คือสโมสรหาดเทียนทะเลนั่นเองนะคะ ที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีอยู่ใกล้ๆกรุงเทพเองนะคะนับทอง
ก็น่าไปมากเลยนะคะยี่หวา
ใช่ค่ะนี่นะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะยี่หวาจะมาแนะนำร้านนี้ก็เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารของทางกองทัพเรือนั่นเองค่ะ
อื้อหือ
ตั้งอยู่ที่ภายในบริเวณของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานนะคะ และรักษาฝั่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ ที่ร้านนี้นะคะก็จะอยู่ติดกับทะเลเลยล่ะค่ะนับทอง
ค่ะโห
ซึ่งวันนี้นะคะยี่หวาจะมายกตัวอย่างอาหารในวันนี้ก็คือ ทะเลกระทะร้อนนั่นเองค่ะ
โห
นะคะ ซึ่ง เป็นไงมันน่าทานมากๆเลยนะคะนับทอง
ใช่ค่ะ
แล้วบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยล่ะค่ะนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอาหารอื่นอีกนะคะ อย่างเช่น ข้าวผัดรวมมิตรทะเลนะคะยำปูม้าสด
โอ้โห
ทอดมันพันกุ้งนะคะป
โอ้โห
ลากระพงทอดน้ำปลาเป็นไงคะ ของชอบนับทองเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เป็นไงคะ เห็นไหมคะ ไฟลุกแบบสดๆเลยนะคะนับทอง
พูดแล้วน้ำลายจะไหลเลยนะคะยี่หวา
โอ้โห นับทอง และมาทะเลเนี่ยก็ต้องกินอาหารทะเลใช่ไหมล่ะคะ ต้องขอบอกเลยว่าอาหารทะเลที่นี่เนี่ยสดมากๆค่ะนับทอง
ใช่แล้วล่ะค่ะ โอ้โห
และอาหารที่เรียกได้ว่าจานเด็ดสุดๆเลยนะคะสำหรับคุณหนูที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไข่ตุ๋นทะเลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
นับทองรู้ไหมคะว่าไข่ตุ๋นที่นี่เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ เพราะว่า
ยังไงอะคะ
ตัวเนื้อไข่ตุ๋นเนี่ยไม่ต้องเคี้ยวเลยล่ะค่ะแทบจะละลายในปากเลยนะคะ
โอ้โห ค่ะ อื้อหือสุดยอดมากเลยนะคะ
ดู ยี่หวาอยากจะทานแล้วนะคะ น้ำลายไหลเลยล่ะค่ะ และใครนะคะที่มาร้านนี้แล้วไม่สั่งเมนูนี้เนี่ยถือว่ามาไม่ถึงสัตหีบนะคะเพราะว่าร้านอาหารสโมสรหาดเทียมทะเลเนี่ยก็ยังมีบรรยากาศที่สามารถนั่งทานไปด้วย
อือหือ
แล้วก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกทะเลด้วยโอ้โห
ค่ะ ชมวิวไปด้วยนะคะโอ้โห
อาหารก็น่ากินบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะนับทอง
ค่ะ
ใครที่อยากจะไปก็ไปกันได้เลยนะคะ
ครบเซตเลย
ค่ะ แล้วก็พ่อครัวเนี่ยรู้ไหมคะว่าเป็นทหารเรือทั้งหมดเลยนะคะนับทอง
ค่ะ
ปกติเนี่ยก็จะเป็นพ่อครัวคนไทยหรือว่าเป็นคนต่างชาติใช่ไหมล่ะคะ เป็นเชฟอะไรอย่างนี้นะคะ แต่นี่เป็นทหารเรือค่ะนับทอง
ค่ะ โอ้โห
และใครนะคะที่สนใจวันหยุดแบบนี้เนี่ยก็เชิญคุณพ่อคุณแม่ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันได้นะคะ
อื้อหือข่าวของยี่หวาเนี่ย สุดยอด
เป็นไงคะ
นะคะน่าไปชม
ยี่หว่าดูแล้วก็น้ำลายไหลอยากทานมากๆเลยนะคะ
ค่ะน่าไปชมมากๆเลยนะคะยี่หวาข่าวของยี่หวาเนี่ยเป็นอาหารจริงใช่ไหมล่ะคะแต่ข่าวของนัททองนะคะเป็นอาหารปลอมค่ะเป็นแบบ3มิติค่ะจะเป็นยังไงไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เน่เหมือนจริงไหมคะยี่หวา
อันนี้เป็นของปลอมเหรอคะนับทอง
ของปลอมค่ะงดงามเกินคำบรรยายมากเลยนะคะโอ้โห สวยงามเหมือนจริงเห็นแล้วตกใจค่ะ
โหเขาทำได้ยังไงนะคะนับทอง
ค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ และเขาเนี่ยก็ เขานะคะก็ทำลวดลายให้เหมือนของจริงค่ะนะคะแล้วเขาก็ เทตามด้วยเรซินนะคะเพื่อให้เกิดความเงาวาวใสค่ะเพื่อให้เหมือนของจริงนะคะ ค่ะ
โหนับทอง
ที่เห็นนี้นะคะ โอ้ย โอ้โห
นี่ขนาดของปลอมนะคะ
ค่ะ เขาทำเหมือนจริงมากเลยนะคะคนที่ทำเนี่ย
ใช่ค่ะเขาไปหาหรือว่าไปหาอุปกรณ์ยังไงได้ใช่ค่ะ
หาแบบมาจากไหนวะคะ
มะเขือเทศนะคะ
โอ้โห นะคะ โอ้โห
นี่ก็น้ำลายไหลเหมือนกันนะคะนะพอง
ค่ะ ขนาดเป็นของปลอมนะคะเนี่ยยี่หวา
รู้สึกหิวมากเลยนะคะตอนนี้
ค่ะยี่หวาค่ะมีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะเราเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ Kids Planet นะคะที่เอื้อเฟื้อเจ้าเฟอร์บี้นะคะมาประกอบฉากในรายการของเรานะคะและสำหรับใครที่อยากจะได้เจ้าเฟอร์บี้น่ารักแบบนี้นะคะก็ไปซื้อกันได้นะคะที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะคะ Emporium Paragon Department Store ค่ะ
ค่ะยี่หวาเอาละค่ะช่วงนี้นะคะเราต้องพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมา
ค่ะ
dance กระจายกันค่ะกับช่วง
ใช่ค่ะ
คิสชวนคุยค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ชวนคุยค่ะ